แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรให้พวกเราดู
จักรยานล้อเดียวค่ะ
มาเป็นทีมด้วยใช่ไหม
มาเป็นทีมค่ะ
แล้วถ้าทำได้ฝันอยากจะได้อะไรกลับไปครับ
เอาทุนไปสร้างห้องน้ำให้เด็กอนุบาลค่ะ
ทีมงานครับขออุปกรณ์เกมครับ
มา
ตอนนี้ทีมงานจะติดตั้งอุปกรณ์ครับอุปกรณ์เหล่านี้คืออุปสรรคนะครับที่จะทำให้การเล่นจักรยานล้อเดียวยากยิ่งขึ้นครับ นี่คือกระดาน6ครับ สมดุลอาจจะเสียได้เวลาลงกระดานนี้นะครับและอุโมงค์นี้โค้งแบบนี้นะครับ คือไฮไลท์ของงานในวันนี้ครับ เด็กๆครับบอกท่านคณะกรรมการครับว่าไอ้เจ้าโค้งนี้เพื่ออะไรครับ
จุดไฟค่ะ
จุดไฟครับ วัดแหลมไม้ย้อยครับไปแล้วคนแรกครับน้ำครับ ไอ้ คนที่สองครับ
ตัวใหญ่มันโอเคนะ
ขึ้นไปถึงตรงกลางปุ๊บวัน
หนูลงมา แล้วหนูก้มหน้า
ก้มหน้า
ก้มลงตลอดไปเลยนะ ไม่ต้องมองกล้องพวกนั้นอะชนไปเลย
เฮ้ยอย่าไปสนใจกล้องอย่าสนใจกล้องอย่าสนใจกล้องพี่น้ำบอกอย่าไปสนใจกล้อง
แล้วก็เลี้ยวเหมือน
ได้
ไม่ถ้าไม่ชนก็ปล่อยจักรยาน
ว่านลูกทำได้ครับ พวกเราครับว่านทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
เล่นกีฬาอะไรคะ
กระโดดเชือกค่ะ
กระโดดเชือก
กระโดดเชือก
20 คนกระโดดเชือกหมดเลย
ค่ะ
เหรอคะมันเป็นการแข่งขันอะไรอะคะลูกเขาเรียกว่าอะไร
กระโดดเชือกสามัคคีค่ะ
โดดเชือกสามัคคี
สามัคคี
ค่ะ
แล้วโดดทีละกี่คนล่ะครับ
ก็กระโดดทีละ20คนค่ะ
ฮะ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
หุ่นยนต์เลโก้เพื่อการศึกษาค่ะ
เข้าสู่ภารกิจของเราทีมงานครับเปิดตัวเพื่อนๆน้องแพนเค้กครับ
เออ <laughs> ตัวเล็กมีตัวเล็กด้วย ตัวเล็กด้วยอ่ะ
มีหลายไซส์เลยอ่ะ
โอ้โหหลากหลายมากโจทย์นี้คือ100คน10ครั้งเมื่อน้องๆทำได้ เราจึงท้าทายเพิ่มครับ
ยังอีก
ด้วยโจทย์นี้ครับ
ภารกิจต่อไป ขอเพิ่มจำนวนครั้งเป็น15ครั้ง
3 14 15
เริ่มได้ยังไงเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
เห็นพวกพี่เขาก็เลย อยากบีบอยเหมือนพี่เขามั่งครับ
บีบอยเลยเหรอ
บีบอยเลยเหรอ แล้วความฝันของหนูทั้งสองคนคืออะไรคะลูก
อยากได้ลำโพงครับ
ลำโพง
ลำโพงแบบไหนครับ
ลำโพงเคลื่อนที่ได้
อ๋อหรือว่าลำโพงที่สามารถยกไปใช้ในที่ต่างๆได้
เอาไปทำอะไรลูก
เอาไปซ้อมวิวแชร์แล้วก็ให้กับโรงเรียนด้วยครับ
โอ้
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
อะไรอะไรอะไร
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ